ขอต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe ช่องที่รวมเอาอนาคตและถนนเข้าด้วยกัน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในช่วงทดลองขับ 2026 Toyota Hilux Travo ในลุค CamouflageTest Color ใช่ครับมันยังถูกปกปิดอยู่แต่สิ่งที่เราเห็นและสิ่งที่เรารู้ทำให้เราได้เห็นภาพพลางๆว่า Toyota กำลังเตรียมอะไรเด็ดๆไว้สำหรับคนรักกระบะทั่วโลก ลวดลายพรางนั้นไม่ได้แค่เอาไว้ซ่อนดีไซน์ แต่มันทำให้รถดูมีพลังและลึกลับมากขึ้นทันทีเมื่อขับผ่านบนถนน รูปแบบ bubble wrap สีขาวดำทำให้ดูเป็น prototype ที่ไม่ธรรมดาเลยโครงสร้างที่ดูสูงขึ้นกว้างขึ้นและทรงพลังกว่ารุ่นก่อนๆส่งสัญญาณว่ารุ่นนี้โตโยต้าเอาจริงเรื่อง performance มองจากด้านหลังไฟท้ายเลดใหม่ส่องผ่านผ้าพรางให้เราเห็นความล้ำในดีไซน์ ระบบกันชนท้ายก็ดูแข็งแรงมากขึ้น ชุดตัวถังดูมีการปรับใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่โป่งล้อการจัดสัดส่วนของพื้นที่กระบะหลัง ไปจนถึงขอบซุ้มล้อที่น่าจะรองรับยางใหญ่ขึ้น ล้อแม็กแม้จะถูกคลุมไว้แต่ก็ดูแน่นและใหญ่กว่าเดิมแสดงถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทาง Hilux Travo รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F ของ Toyota ซึ่งจะช่วยให้รถแข็งแรงขึ้นขับสบายขึ้นและ balance ดีขึ้นระบบช่วงล่างอาจได้รับการปรับปรุงใหม่ อาจมีระบบ multi-link หรือระบบแหนบที่เซตมาสำหรับทางฝุ่น ทางเขาและการใช้งานหนักจริง ๆ เหมือนถนนในภาคเหนือของไทย แม้โตโยต้ายังไม่ยืนยันขุมพลังแต่ข่าวลือบอกว่าอาจมีทั้งดีเซลเทอร์โบใหม่ และรุ่นไฮบริดหรือปลั๊กอินไฮบริดเพิ่มเข้ามาซึ่งถ้าเป็นจริงก็จะถือว่าเป็น Hilux รุ่นแรกที่เข้าสู่ยุคไฟฟ้าอย่างเป็นทางการ เป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ของตลาดกระบะ 4x4 มุมด้านข้างของตัวรถดูมีฐานล้อยาวขึ้น พื้นที่ภายในห้องโดยสารด้านหลังกว้างขึ้น ประตูหลังก็ใหญ่ขึ้นเข้าออกง่ายขึ้น คาดว่าจะอัดฟีเจอร์มาเต็ม หน้าจอ 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง JBL Wireless Charger แอร์อัตโนมัติแยกโซน เบาะนั่งนุ่มขึ้นพร้อมระบบระบายอากาศ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า ระบบ Toyota Safety Sense คาดว่าจะมาครบทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเบรกอัตโนมัติ กล้อง 360 องศา ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติในบางรุ่น ดีไซน์ภายในแม้จะยังคลุมผ้าอยู่ แต่คาดว่าจะได้รับแรงบันดาลใจจาก Land Cruiser หรือ Tacoma ใช้วัสดุคุณภาพสูงเพิ่มช่องเก็บของเกียร์ไฟฟ้าปุ่ม Drive Mode และอาจมี Head Up Display ติดตั้งมาให้ด้วยเบาะหลังน่าจะมีช่องแอร์แยกพร้อม USB-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์ ด้านเทคโนโลยีก็ล้ำไม่แพ้กันมีแนวโน้มว่าจะรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA ระบบผู้ขับแบบ Personal Profile ระบบติดตามรถผ่าน Toyota Connect และระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดขึ้น พื้นที่กระบะหลังอาจมีช่องเสียบไฟ ฝาท้ายเปิดแบบนุ่ม บันไดข้างท้าย และผ้าใบคลุมกระบะแบบมัลติฟังก์ชันสำหรับสายลุยก็น่าจะมาครบทั้ง cruise control ระบบบล็อกเฟืองท้าย ระบบลงเขาและ terrain mode ที่คุมผ่านหน้าจอหลัก ความน่าตื่นเต้นคือ Hilux Travo รุ่นนี้ถูกนำไปทดสอบแบบจริงจัง ทั้งอากาศร้อน ทางน้ำ ทางฝุ่น และเส้นทางเขาโตโยต้ากำลังสร้างรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ดูดี แต่ต้องลุยจริง ด้วย ถึงแม้ว่ารุ่นทดลองที่เราเห็นตอนนี้จะยังอยู่ในชุดพราง แต่สิ่งที่มันซ่อนไว้นั้นน่าสนใจและน่าติดตามสุดๆ นี่ไม่ใช่แค่รุ่นอัปเดตธรรมดาแต่มันคือก้าวกระโดดของ Hilux รุ่นใหม่ที่จะยกระดับการใช้งานกระบะให้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทรงพลัง ล้ำสมัยและปลอดภัยที่สุดอย่าลืมจับตาดู Toyota Hilux Travo 2026 ตัวจริงกำลังจะมาแน่นอน นี่คือ Auto Vibe อย่าลืมกด Like กด Subscribe และเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถกระบะ SUV EV และยนตรกรรมแห่งอนาคตฝากติดตามด้วยนะครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชันสั้น คำโปรโมทหรือคำบรรยายสำหรับ YouTube ด้วยแจ้งได้เลยครับ